อวดดื้อถือดี เออเอยมีฝีมือข้านี่หรือมังกะยอ
เล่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 
มาต่อยุทธ
เล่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 
มันตัวกูผู้เรื่อง เออเอยลิทธิลุด
ไอ้มังกยอ
ถ้ามึงกลัว หัวหลุด
เล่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 
ให้กลับไป
เล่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 
ระวังตัวด้วย
ระวังเพศค่ะฝ่าบาท
ชาชา
ทำไมวะ
หน้าชัง มังกยอ
เฮ้ย
จะกลัวมึง หรือนะก็หามีไม่
เข้ามาสิวะ
ถ้ามึง รักตัว เฮ้ย กลัวตายก็กลับไปดีกว่า อย่าราวี
คนอย่างกูมังกยอไม่เคยกลัวตายเพราะฉะนั้นส่งตัวสร้อยฟ้ากลับคืนมา
ไอ้มังกยอ
ทำไม
มึงเป็นใคร กูพลายงาม ไม่สนใจหรอกเว้ย แต่กูรู้แค่ว่าศึกครั้งนี้ กรุงศรีอยุธยา จะต้องมีชัยชนะเหนือเชียงใหม่
กูมังกยอ
มา
ผู้นำแห่งตองอู ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่ ก็หยิบดาบแล้วเข้ามา
เข้ามา
ข้ามเลยพี่ค่ะ
และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้น
ฟันมันเลย
เจ้าหนุ่มพายงามกับมังกยอแห่งตองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะเฮ้ย
เฮ้ย ฝีมือมีแค่นี้เองเหรอวะ
ไม่เข้าเว้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เป็นยังไง
ไม่เข้าเว้ย
หนังเหนียวหรือเปล่า
ฟันใหม่ฟันแรง
ไม่เข้า
ฟันไปแล้วนะพี่
ๆฟันอีก
ยอดมากพี่ค่ะฝ่าบาท
เฮ้ย หูหนังเหนียว
มึงตายแน่ ไอ้หนุ่มน้อย
เข้ามา
อ้าวเอ้ย
เฮ้ย
ลองไปครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ ไม่เข้าเว้ย
ฟันแรงปะเนี่ย
ทำไมไม่เป็นไรเลยอะ ฟันไปแล้วพี่
มันยังไงแล้ว
มีแค่นี้เองเหรอวะ
เปลี่ยนดาบไปแล้ว
เฮ้ย มีแค่นี้เหรอวะ กูคิดว่าแม่ทัพ
พายงามจะทำ
เปลี่ยนดาบเปลี่ยน
แห่ง
อย่างไรครับ
ดาบเปลี่ยนดาบไหม
กรุงศรีอยุธยาจะมีฝีมือ
เอาไง
คุณพ่อช่วยด้วย
นี่
ไม่ดีครับ
คุณพ่อช่วยพายงามด้วย
ลงมา พ่อคุณแผน
ตามไปไง
พ่อพายเอาดาบฟังพื้นไปลูก
เฮ้ย
ครับคุณพ่อ
เฮ้ยภายงาม
ระวังตัวลูก
จะหนีกูไปไหน
ระวัง
ไอ้บางกะยอ
เอาแล้ว
ทำไมวะ
มึงมีดาบฟ้าฟื้นของคุณพ่อคุณแผนกูนะ
ระวังตัวด้วย
มึงตายแน่
กูไม่สนใจเข้ามา
ขุนแผนส่งดาบฟ้าฟื้นครับเอ้
พ่อพาย
ให้กับพลายงามลูกชาย
ระวังตัวนะลูก
ฟันแรงๆนะพยาน
เอาเข้ามา
มึงอยู่นั่น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแน่
ไม่เข้าอีกเอาแล้วครับ
ไม่เข้าเว้ย
มันหนังเหนียวนี่หว่า
มันไม่เข้า
ไม่เข้า
คุณพ่อยังไงเนี่ย
อ้า
เพราะฉะนั้นพ่อพาย
วเฮ้ย
ชัยชนะกลับคืนสู่ดินต้องอูเรา
จะจัดการมันน่ะ
เข้ามา
ต้องฟันตรงไหนลูก
ฟันตรงคอครับพ่อ
ตรงไหนนะ
ฟันตรงคอครับพ่อ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับพ่อ
คุณพ่อยังไง คุณพ่อ
พ่อพายระวังตัว
เอาไงครับคุณพ่อ
เอา
ฟันคอไหมลูก
เฮ้ย
ไปเอาไปฟันคอลูก
เฮ้ย ไม่เข้าเว้ย
เฮ้ย
โอ้ นี่ครับคุณแผนบอกให้ฟันคอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เออเออเออ
มันตายแล้ว ไอ้มันก็ยอตายแล้ว พี่พายเรือ
ชนะศึกแล้ว
เย้
เฮ้ยชนะศึกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
พี่พายเรือ
ชนะแล้วเว้ย
มันก็ยอชนะแล้ว เย้ มันก็ยอเก่งไหมพี่
เฮ้ยชนะแล้วเว้ย
ดีมาก
พายเรือพี่
ชนะแล้วเว้ย
ไอ้มันก็ยอมันหัวขาดเลย
ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้วเว้ย
เก่งไหมพี่พายงานเก่งไหม
ชนะแล้วเว้ย
เย้
ชนะแล้วเว้ย
อ้าว ไอ้พายเรือ
ดึงมีดออก
มึงจะรีบตายไปไหนอ่ะ
โดนดึง ดึงซะแรงเลย
เออดาบฟ้าพื้นมาให้เราสิ
โอ้ย เป็นไงบ้างลูก
ปะโท
เจ็บ
ใช้ใครไม่ใช่
เจ็บเนื้อครับคุณนะ
ถ้าดึงเป็นนะไม่เจ็บหรอก
ไอ้นี่ดึงไม่เป็นแน่หลอก
พ่อพาย
หนังถลอก
ขอโทษพี่เจ็บหรือเปล่า
เจ้า เก่งมากลูก
คุณพ่อครับ
เฮ้อ
ไพรงาม ตัดหัวให้มังกยอแล้วไพรงามเก่งหรือเปล่าครับคุณพ่อ
เออ เก่งเองเก่ง
อย่างที่ศึกครั้งนี้เราได้รับชัยชนะแล้วใช่ไหมครับ
ยังยังยัง เมื่อสักครู่เป็นคือพวกตองอู แสดงว่าเชียงอินคิดไปซื่อ คิดเอาพวกตองอู ยกทัพมาตลบหลังพวกชาวกรุงศรี
แล้วจะทำยังไงกันต่อดีครับ
ถ้าอย่างนั้น เชียงอินต้องได้รับกรรมที่ก่อเอาไว้ พวกเราทั้งหมดลักลอบเข้าสู่แผ่นดินเชียงใหม่คืนนี้ เป่ามนต์ให้ทหารเชียงใหม่หลับให้หมด แล้วบุกจับเชียงอินณตำหนักของมันลูก
ไปครับคุณพ่อ
ไป
ไปพี่
ไปลูกกุมาร
และทุกคนก็มุ่งหน้าไปที่